พี่แหม่มจะให้คุณเอกอ่ะเขาเปิดทางเข้าขออนุญาตเนาะเจ้าที่เจ้าทางตรงนี้ให้เราได้เข้าไปในเกาะหนองหานคือตอนนี้หาทางเข้าเกาะไม่เจออ่ะ
ตรงจุดของตรงกลางของหนองหานเนี่ย แล้วก็รอบๆของหนองหานนะครับมันจะมี
อ๋อมันเป็นสามเหลี่ยม
ใช่มันจะมีเจดีย์อยู่
ที่คุณเอกบอก
3 ที่ แต่ว่าตรงบริเวณของดอนหลวงเนี่ย
แล้วเกาะ
ครับก็จะอยู่ตรงเวิ้งของกลางหนองหานแล้วมิติของพลังงานของความเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะมีพลังงานบางอย่าง
อ๋อ หรือว่าตอนเนี้ยก็คือเขาปิดอยู่คุณเอกลองอธิษฐานเลยไหมเนาะเดี๋ยวให้คุณเอกไหมให้เขาเปิดให้นะ
ต้องไปให้ถึงครับต้องไปให้ถึง
ใช่ใช่เรามาแล้วไง
ถ้ามันมีหนองหานนะมันจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานความรักและก็สงครามระหว่างนาคกับคนมนุษย์ก็คือเรื่องตำนานผาแดงนางไอ่
ค่ะ
เราก็จะทำพิธีขอขมากรรมเนาะเราเกิดมาในยุคณปัจจุบันนี้ที่เรารับรู้ได้ระลึกได้หรือระลึกไม่ได้ก็ดีเพื่อเราอาจจะเคยร่วมสมรภูมิในครั้งนั้นไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายไหนก็สุดแล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
เราจะมาขอขมากรรมให้สิ้นสุดกันตรงนี้เราก็เลยไม่รู้ว่าวันนี้ที่เราจะ
ค่ะ
ไปตรงบริเวณใจกลางของที่อยู่ตรงกลางหนองหานน่ะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่เราภาวนาว่าเราจะต้องเกิดในเรื่องดีๆ
โอ้พี่แหม่มตื่นเต้นมากเลย ฮะ เหมือนเขาเปิดทางให้แล้วนะอุ้ยปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์